รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Amazing Thaifood นะครับวันนี้ผมมีภารกิจที่จะมา training ให้กับพี่น้องชุมชนที่ทุ่งครุที่นี่นะครับโดยใช้สถานที่ มัสยิดที่นี่ใต้ถุนที่นี่เป็นการ train นะครับเพราะว่าจะเป็นชุมชนสุดท้ายสำหรับปีที่สี่นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ทำมาแล้วสี่ปี มาแล้วยี่สิบสามชุมชนที่มีการ training แล้ววันนี้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ยี่สิบสี่ครับไปติดตามดูนะครับว่าครัวชุมชนสำหรับออมสินเมนูไฮไลท์ของชุมชนที่นี่จะมีอะไรวันนี้สนุกแน่นอนครับ วันนี้ที่อยากจะแจ้งข่าวดีมากๆข่าวที่เชฟมาคราวนี้ เชฟได้เอาเนื้อแพะทุ่งครุ ไป แกงแพะไปไปทำพะแนงแพะ ที่ร้านอาหาร แล้วก็ทางสสทางนราธิวาสมาชิม แล้วก็ท่านอดีตรัฐมนตรี ของมาเลเซียมาชิม ท่านชมมากอร่อยมากอันนี้เป็นชื่อในเมนูเลยนะ นะแกะพะแนงแพะทุ่งครุ
ได้
แล้วแล้วที่ข่าวดีมากที่สุดคือ ตอนนี้กล้วยน้ำว้าไม่มีแล้วใช่ไหม
แมลงลงเหรอคะ
ใช่ไหม มันแพง
อ่ามันแพง
มันแพงเพราะทุ่งครุนี่แหละเมื่อเดือนที่แล้วเชฟเพิ่งเทรนน้องๆลูกๆพี่น้องมุสลิมจากสี่จังหวัด
ค่ะ
ภาคใต้ไปทั้งหมดยี่สิบคน
อ่ายี่สิบ
มาจากสี่จังหวัดยี่สิบคนมาอยู่กับเชฟ
มาจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
มาอยู่กับเชฟสิบวันเลยนะสิบวันแล้วก็จบไปแล้วเดี๋ยวกลับไปที่ยะลา ประมาณเดือนหน้า
ค่ะ
ต้อนรับสมเด็จพระเทพ ปรุงอาหารให้ปรุงอาหาร
ก็จะใช้เด็ก
ปรุงอาหารฮาลาล
ชุดนี้ค่ะ
เนาะในฐานะที่เชฟนอกจากจะทำซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเชฟเป็นกรรมการ อุตสาหกรรมฮาลาลประเทศไทย ที่ที่เตรียมที่จะ
นะคะเราโชคดีแค่ไหน
ผลักผลักดันนะครับ และเชฟได้ไปช่วยงานในสี่จังหวัดภาคใต้นะครับบ่อยมากๆก็ได้เจอท่านจุฬาราชมนตรีประชุมในเรื่องของฮาลาลกันฮาลาลเราไม่ใช่มีเฉพาะอาหารเนาะ
ใช่ใช่
ทุกอย่างก็เป็นฮาลาลหมดถูกไหม
ใช่
ท่องเที่ยวก็ต้องเป็นฮาลาลจะนอนเสื้อผ้าก็ต้องเป็นฮาลาลเรามีชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะพี่นิ่งน้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมต้องการจะนำห้าเมนูวันนี้
ค่ะออกมาให้ได้
เอาทำความเข้าใจก่อนห้าเมนูวันนี้ ต้องบอกว่าชุมชนทุ่งครุเป็นชุมชนที่ ยี่สิบสี่ ของครอบครัวออมสิน วันนี้อยากจะบอกม้าอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปดูในเมนูในในในสูตรตัวนี้ว่า
ห้ามดูนะคะ
ว่ามีอะไร ว่าจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ เราดู แล้วจำจำไม่ได้ค่อยเปิด เดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยเปิดแต่จำไว้ก่อน ทุกอย่างในสูตรตรงนี้ มีมาตรฐานอยู่แล้วตวงวัดเรียบร้อย แต่ถ้าเกิด ยังจำไม่ได้ว่าทำไงอีก เดี๋ยวมีวิดีโอ เราถ่ายวิดีโอไว้แล้ว เปิดดูได้ตลอดเวลา มาเปิดดูได้ตลอดเวลา ไอเดียมาวันนี้เนี่ย เวลาลูกค้ามาเราอาจจะเสิร์ฟทั้งห้าเมนู หรือเราจะเอาหนึ่งเมนูไปทำกินไปทำขาย ได้หมด นะ เพราะนั้น สำคัญที่สุดวันนี้มาแล้วอยากให้เอาไปใช้ ความตั้งใจของธนาคารออมสินคือ อยากให้เอาเราไปใช้เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม วันนี้เนี่ยมะทำตลอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน แล้วพูดคุยกันทำไปนะ เราแบ่งกันทำนะครับ เวลาเราทำอาหารเนี่ย เราต้องประกอบด้วย สี่อย่าง จะทำอาหารยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเกิดมีสี่อย่างคือ ไม่ต้องห่วงคือออกมาดี อันแรกคือวัตถุดิบ ข้อสองคือสูตรดี วันนี้เรามีสูตรดีอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วง วันนี้สูตรนี้ในเล่มนี้ ทำให้ผู้บริหารชิมทั้งหมดแล้ว แล้วสูตรแบบนี้ เทรนพี่น้องครัวชุมชนสำรับออมสินมาแล้วทั่วประเทศ เพราะนั้นเราไม่ต้องห่วง ข้อที่สาม เรามีเทคนิคดี เทคนิคคือจะใช้ไฟอ่อนไฟแรงจากคนเบาคน คนหนัก จะใส่อะไรตรงไหนเมื่อไหร่ ข้อสี่ อยู่กับทุกคน เวลาเราทำอาหาร เราก็ต้องทำด้วยความรักถูกไหม เพราะนั้นอาหารที่อร่อยที่สุดสำหรับทุกคนคืออาหารจากใคร อาหารจากม้าของเราอร่อยที่สุดแล้ว ไม่มีใครสู้ได้ทำไมถึงอร่อยรู้ไหม เพราะว่าทำจากใจทำจากความรัก สำหรับครัวชุมชนสำรับออมสินปีที่สี่ซึ่งมาปิดสุดท้ายที่ชุมชน พี่น้องมุสลิมที่ทุ่งครุนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าพี่น้องชุมชนที่นี่แล้วเราใช้ใต้ถุนมัสยิดที่นี่นะครับเป็นการเทรนนิ่งก็ขอฝากเชิญชวนนะครับไปอุดหนุนครัวชุมชนสำรับออมสินได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชุมชนทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์